สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร้องไม่หยุดถูกรางวัลที่หนึ่งเจี๊ยบกราบแม่รู้ทีแรกลั่นไม่ใช่เผยที่มาหวยไม่กล้านอนจากกรณีอดีตลูกทุ่งดังเจี๊ยบกนกพรนักร้องดังค่ายอาสยามชีวิตต้องเจอมรสุมป่วยมะเร็งเต้านมระยะสามต้องกลับไปรักษาตัวที่บ้านโดยมีครอบครัวอยู่เป็นกำลังใจก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเคยบอกว่าไม่ขอรับเงินบริจาคจะขายของออนไลน์ต่อสู้ชีวิตเองล่าสุดเจี๊ยบโพสต์ดีใจประกาศผ่านโซเชียลว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมทั้งเผยคลิปนาทีสุดดีใจพระเจ้าฉันฝันหรือเรื่องจริงขณะที่เจ้าตัวบอกว่าดีใจฉันถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมทั้งวิ่งด้วยความดีใจไปหาแม่ไปกอดแม่กราบเท้าแม่กรีดร้องไห้ลั่นอยู่ตลอดเวลากอดคนในบ้านขณะที่แชร์คลิปจำลองเหตุการณ์ตอนรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งถามเจี๊ยบว่าตอนเขาบอกถูกรางวัลที่หนึ่งทำยังไงเจี๊ยบทำท่าประกอบปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่บ้าหรือเปล่าก่อนจะเซ็นชื่อและร้องลั่นดีใจโดยเจี๊ยบเล่านาทีถูกรางวัลที่หนึ่งกับคนใกล้ชิดที่กำลังร่วมวงดีใจกับเจี๊ยบทั้งยังเล่าหวยหนึ่งใบที่ถูกรางวัลจากการเห็นคลิปคนแก่โดยเจี๊ยบยังโพสต์ไม่กล้านอนกลัวตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นความฝันพร้อมทั้งข้อความด้วยว่าบอกกล้านอนย่านตื่นแล้วมันสิเป็นเพียงความฝันขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ